เอาละครับสำรวจหน้าทุกท่านเลยครับตอนนี้กับ PPNam นะครับผมตอนนี้มีแขกรับเชิญมาใหม่ได้รับเชิญนะครับ <laughs> มีแขกรับเชิญนะครับชื่อว่า PPNam นะครับผมนะฮะเป็นเจ้าของช่องนี้หรือว่าผมเป็นเจ้าของช่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนนี้คือผมเป็นคนที่เปิดนะครับผมตอนนี้เรามาเล่นเซิร์ฟ
ได้สิ
The High p i x e l นะฮะไม่ใช่ The High เฉยนะครับเป็นมินิเกม Dead Run นะครับผมเป็นมินิเกมที่แบบเก่าแก่สมัยเด็กๆมากเลยนะครับ
โคตรเก่าไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรว่าไง
อยู่กับใครบ้างเนี่ย แม่ง
เนี่ยตอนนี้อยู่ใครบ้างเนี่ย
แม่งเงียบโคตรเงียบเลย
อยู่กับ NCL Channel ครับ
นี่ครับ ไม่มีช่องครับ
อ๋อส่วนพิธีกรนะครับคนที่พูดเปิดคลิปนะครับคือคนที่ชื่อว่า PL_KUNG นะครับอย่าลืมไปติดตามคนหล่อนะครับผม
คนหล่อ คนหล่อ คนหล่อ
เครียดเป็นคนรันเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เป็นคนกดเฉยเลย
เฮ้ย พี่คิว
สวัสดีครับสวัสดีครับคนที่กดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตายหมดตายหมด
เอออ่ะ
ตายหมดตายหมดนี่เป็นไงล่ะหือมาซะดีปะโถ
อะไรเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งั้นแหละ
เนี่ยครับงั้นน่ะคือเกมที่แบบ
อ้ายผมเจอพีเอลคุงวิ่งหนีผมมาทุกคน
ไม่มีอะไรที่แบบ สู้ผมได้แล้วจริงๆ
เออเหรอ ทุกคนไปเราไปก่อน ไม่รู้
เป็นเกมที่แบบง่ายมากเลยครับทุกคน ดูดิครับเป็นเกมที่แบบง่ายมากเลยครับทุกคน
โอ้โอ้
คือแบบทุกคนตายหมดเลยครับ
พี่คิวสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ แบบเป็นเกมที่แบบง่ายมากแล้วไม่ใช่กดไปไหนนี่เพื่อน <laughs> เพื่อนมันกดหมดเลยเหรอ <laughs> ไม่เหลือพี่สักอัน
ปึ๊บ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 ทุกคนมันเกมง่ายจังวะเฮ้ย
มันง่ายเกิน
นั่นดิเฮ้ย
เอาแล้วกูไปผิดทางอะไรวะเนี่ย เอามันไปทางนี้นี่หว่า เอาไม่ใช่มันไปทางกลับเอ้ยกูหลอนละ
คือแบบเฮ้ยทำไม pro player มันเก่งจังวะ
ลองเจ๊
easy อะครับ
เอาไปตกด้วยโอ้โห
ไปทางไหนวะเนี่ย
ดูดิ
ควรไปทางไหนวะ มันไปทางไหนวะ
บั๊กกับพี่เกมโป
สวัสดีครับ
มันไปทางไหนอ๋อขึ้นข้างบนกูก็โง่ตรงนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ตกไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้โห
อ้าวดัน โง่ตกตาย
ก็ดูดิ มันเกินไปเกมนี้
ทุกคนไอ้มีผมเล่นอยู่คนเดียวบอกว่าเฮียตอนเนี้ย
นี่ไป
กู
เกมนี้มันเกินไปเพื่อน
ไม่รู้สินะฮะ ก็ไม่รู้สินะฮะ
ใครมัน ทึบทึบทึบ
เกม
เกินไปเพื่อนยาก
นี้ออกจะ easy อะครับ
มัน easy ตรงไหนวะเนี่ย
เกมนี้แบบบอกเลยครับว่า easy มากเลยฮะ
จริงๆมันออกจะ easy
กูตายประมาณ10ตัวแล้วเนี่ยโอ้90วิสุดท้าย กูยังไม่เห็นพี่คิวเลยเนี่ย
โอ้นี่ไงพี่คิว
ดูดิเป็นคนเข้าที่หนึ่งแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย เกินไปว่ะ
คน
ตุ้ม
มาทุกคน
เฮ้ยทีมที่สองแบบไม่ได้กดจบแล้ว
เอาที่
โอ้
สองอะครับเออบอกแล้ว easy
คือไม่ได้กดเฉยๆไม่ได้กดเฉยๆ
อ๋อมาในนี้นี่ว่ะ
ก็ easy อะครับโอ้ยพี่คิวก็แค่คนกระจอกคนหนึ่งอะเออ
โอ้โหไม่ได้กดเฉยๆครับทุกคน
กู
ดูปาก <laughs> ดูปากแม่ง
ทุกคนครับเฮ้ย เอาไอเวน
<laughs>
ไอเวน
นี่เป็นไงล่ะตายหมดตายหมดไปเถอะ
วิ่งอยู่คนเดียวอะครับดิวเลอร์เอ้ยคน อ๋อมันนี้เนี่ยเอ้ยชึบ เหมือนล่อไอ้เหี้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน พักก่อนพักก่อน
สู
อะไรวะเนี่ย
้
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
เฮ้ย
อันนี้อ๋อ
ยังนอนยังสามต่อจุดก่อน
สวัสดี
นี่เป็นไงล่ะ
มอนสเตอร์ พี่คิวผมชนะแล้วนะพี่
ยังไม่จบเลยเกม จริงเหรอ
เออ
อีก30วิอีก30วิ คนวิ่งนี่มันลำบากจริงๆเลยเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบังหน้ากู
แหมจะโชว์
ก่อนนะ
โอ้ย
อะไรจะโชว์
PL ก็แบบกากอยู่แล้วอ่ะเออ
14 วิว่ะทุกคน
ดูพูดดูพูดดูพูดนะดูน้องๆพูดนะ
เออก็กากอ่ะเอ้
14 วิว่ะ
ย
ดูพูดดูไม่พูดนี่
เฮ้ย14 วิว่ะ
<laughs> เขาแบบค่าไป45คิวครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอะไรถึงแล้วถึงแล้วเส้นชัยเอาโคเก่าอยู่สุดท้าย
<laughs>
โอ้
อย่างน้อยมีคนหนึ่งที่ไม่ผ่านก็
ยังไงล่ะครับ
report ครับ
ดี
โอ้
report ครับ report
กูไม่ผ่านโอ้ไอ้เหี้ยถึงจะเข้ากระโดดเข้าอยู่แล้วโอ้
ไอ้ดูที่หนึ่งดิที่หนึ่งเก่งเก่งเกิน
นะครับทุกคนเราเปลี่ยนมินิเกมกันบ้างครับ <laughs> มินิเกมเมื่อกี้ผมรู้คิดว่าผมไม่ผ่านแน่นอนเว้ยเมื่อกี้เล่นยังไงกูก็ไม่ผ่านแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมินิเกมเป็นตำรวจจับโจรดีกว่าไป go แก
โคตรงงอ่ะ
เป็นตำรวจไงคนหมั่นไส้เยอะ
อ๋อก็เกินไป
เออ
เองก็เกินไป มาเดี๋ยวเราต้องรอเวลา
ไปรอไปโอ้โหไปกระโดดเลยรอมาพี่ไป
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปบทสุดให้ดู
เฮ้ยจริงเหรอ
แข่งกับผมเปล่าแข่งกับผมเปล่าผมอะโอ้
ได้เลยครับ easy มากบอกเลย
ผมอะกระโดดผ่านประเทศไทย
เดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกัน
เออ นี่กูเห็นวิ่งไปแล้วแหละ
ไม่มีตกครับไม่มีตก ไม่ <laughs> มีตก ไม่มีตก
จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บไม่มีตกครับทุกคนไม่มีตกครับไม่มีตกครับไม่มีตกไม่มีตกนะครับ
ไม่มีตกกูเห็นตกเมื่อกี้
ไม่มีตกเลยครับ ไม่ได้ตกไม่ได้ตก ไม่มีตกครับทุกคนไม่มีตกครับเห็นไหมเห็นไหมทุกคน
โอ้ตกอีกแล้ว
เอ้าไหนพี่ ไม่มีตกพี่ไม่มีตกไม่มีตก
ไม่มีตกครับผมไม่ตก ใครอยู่ข้างล่างตีนวะ ไม่มีตกแล้ว
มาดิ
เฮ้ยโกงยังเกิน แม่มีตรงนี้ก็ไม่บอกโธ่ จะได้ขึ้นเนี่ยจะได้ตังค์
เป็นที่รับเว้ยที่รับ
เออ
เป็นที่รับเว้ยเป็นที่รับเว้ย
ขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะ มันขึ้นไงวะ
คืนนี้คืนนี้คืนนี้
ไหนไหนไหนอ๋อ
ตายตายไปไว้วะตายไปไว้วะ
เฮ้ยเอาว่ะ มีที่รับด้วย เอาว่ะ
อึ๊บอึ๊บ
รับอ่ะที่รับอ่ะ
อ๋อ
นี่เป็นไงผ่าน
มันผ่านเลยทุกคนแต่กูไม่ผ่านอะ
โอ้โหตกอีกแล้วนี่ขึ้นตรงนี้ได้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
อะไรวะ โอ้กูตกอีกแล้วมันขึ้นตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้
หนีขึ้นได้ปะโถ
เฮลเยมาแล้ว
โอ้
อ่ะฮะ
เออ
เกมมาแล้ว
มา
เฮ้ย
เกมอะไรชื่อเกมว่าอะไรนะ
เกมช่วงชิงความสามัคคี
เอ้ยตำรวจจับโจร <laughs> ที่เป็นชื่อเป็นทางการเลยเนี่ยตำรวจจับโจร
ผม
เดี๋ยวต้องมาจดแล้ว <coughs> ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า
I don't know
ไอ้โดน
รอบ
<laughs>
ไม่ต้องเล่นได้ต้องคิดได้ <laughs> ที่คิดได้ทัน ทีนี้บอกไอ้โดนไม่ได้
คิว อ่ะเอามาเอามา Killer and Police ป่ะ
เอาไป ฮะ นักฆ่า
Killer and Police <laughs> เออ
นักฆ่ากับตำรวจเหรอ
เออ
มันคือนักฆ่าเหรอวะ
ไม่คือถ้าข้ามเป็นฆาตกร
ไม่โจรไม่ใช่เหรอ อ๋อฆาตกร
อะไรนะ
Cops and
murder
เออ
Robber พี่
หรือเปล่า
ฆาตกร <laughs> มันได้หมดมันได้หมด
ต้อง Cops and Robber
อ๋อได้ หมดเลยเหรอ
เออได้หมดได้หมด
พี่
Go kill
มาตอนนี้
พี่รู้เปล่าว่าใครมี point สามารถกดที่ไอ้เปลวไฟแล้วก็ซื้อเป็นโจรได้ไหมพี่
ใช่เหรอ
พันโทเค็นเออ
เฮ้ย
เพิ่งรู้เลยนะความคิดใหม่
เป็นโจรกับเป็นตำรวจได้อย่างละ1,000โทเค็น
ว้าว
ถ้ากล่อง Ender อะพี่มันจะเป็นดาบเหล็ก
แล้วเพลงเป็นอะไรกันอ่ะ
Innocent อะครับ
ฮะผมเป็น innocent
Innocent อะครับ
ใช่เหรอ
เออ
เออ
พี่สีเขียว
ครับผม
แล้ว
ครับ
มันบอกกันงี้มันจะเชื่อกันปะวะ
<laughs> ไม่งั้นมันจะเรียกเกมตอแหลไหมล่ะฮะ
เออ เออ
ผมเป็นตำรวจครับพี่
ตำรวจ no นายไม่ใช่ตำรวจถ้าเป็นตำรวจนายจะคือชื่อสีน้ำเงิน
เออบอกกันนี้มันจะเชื่อกันปะวะ
ผมเป็นโจรครับพี่อย่าฆ่าผม
อืม ได้ครับได้ครับ
ใครคลิกเอาอันนี้คลิกอันนี้ยังไม่ได้คลิก
เราที่ตรวจอยู่ไหนวะ
เนาะ
นี่ที่กดพี่คิวมึงหนีอ่ะ
อยู่ไหน ในที่ตรวจอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ที่ตดที่ตดว้าว
ที่ตรวจ <laughs> ที่ตรวจหาบอก
รอก่อนรอก่อน
ยอดไปเลยพี่
Why so
ที่ตรวจเอ้ยที่ตรวจอยู่แล้วที่ตรวจอยู่ไหนอะ
เจอผมอ่ะผมพูดแค่นี้
ก็ที่ตดเหมือนเดิม
กูไปหาพี่คิวเอ้ยเอ้า
เออพี่คิวยา
ที่ตรวจอยู่ไหนอะทุกคน
ไปไกลๆนะ
คิว
พี่หาไม่เจอที่ตรวจอยู่ไหนอะ
ไป
พี่คิวโหพี่คิวอืมพี่คิว
เฮ้ยเฮีย ไอ้ชัดกูโดนตีทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โอ๊ย อ้าตายเออ
อ่า งัง
ฆ่าไปสี่คนเอง
นี่ไงที่คนดูดิครับบอกชื่อสีเขียวอะ
ฝากฝังความไปหน่อยเพื่อน ดีมี 1,048
พี่พาย
นั่นแหละสามารถซื้อได้ถ้าเป็นพัน
อ๋อคือซื้อได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ต้องเอาไปซื้อในเกม
อ๋อ
หนึ่งวิ
อ้าว
โอเค
โอ้โหอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
พี่คิวกล่องขวามือ
ผมเกิดมาผมเจอหีบพอดีเลยพี่
เฮ้ย มันขึ้นอะไรมันวะเดี๋ยวดิ
<laughs>
โอ้โหไม่ทันจบแล้ว
หีบนูบ
เฮ้ยแต่เจอกล่องเต็มเลย
นรกก็แค่ชื่อน้ำพริก
เออ
เดี๋ยวทุกคนต้องไปเจอ
เออ
แอล
กันที่ ที่
ทางช้างเผือก
อะไรวะ
ช่างเผือก
ที่ทางช้างเผือกอ๋อ เดี๋ยวทุกคนต้องไปเจอกันที่ตรวจตรงใต้ท้องเรือ
<laughs> ได้
ตรวจ
ทำไมอะพี่ทำไมผมต้องไปด้วย
เลย
ถ้าใช่ไปก็
อ่า
ก็คิดว่าเป็นฆาตกรนะ
ใช่ใช่ใช่มีโอกาสเป็นเยอะมากถ้าใครแบบไม่ตรวจอย่างเงี้ย
ก็บทเลย ถ้าผมไม่ได้เป็นนะพี่
คนเรามันไว้ใจไม่ได้ครับ
ใช่ครับผมเกมนี้มันเป็นมิเกมตอแหลนะฮะทุกคน
ตอแหลแล้วถ้าผมไม่ตอแหลแล้วพี่
ก็แต่ทางออกอยู่ไหนวะ
ถามเยอะจังวะ
เดี๋ยวลงละลงละ
<laughs> กระโดดไปเลยกระโดดได้กระโดดได้กระโดดได้
ลงได้
พี่อยากกระโดดลงท้องฟ้าตอนที่เวลาเริ่มแล้วนะมันจะตาย
เหรอ
อืม
อ่าอร่อย
เริ่มแล้วโอ้โหสีเขียวมาสีเขียวมาเต็มสีเงินเอ้ยสีฟ้านี่หว่าเอ้ยสีเหลืองนี่หว่า
เงินครับ
ผมก็เขียวครับ
ผมครับ ผมเองครับสีน้ำเงินครับ
เฮ้ยสีอะไรนะ
น้ำเงินก็เป็นตำรวจนะครับผมเป็น detective
เฮ้ย
มีคนมาตรวจกันเถอะเอ้ยมีคนเตียนมีคนเตียน
พี่ก็ตีกันมาเลย
<laughs>
<laughs>
พี่ไอ้นี่น่าสงสัยว่ะพี่ เฮ้ย
เออไปไปไป เฮ้ยโดนตีโดนตีโดนตีเออโดนตี เออโดนตีโดนตี ช่วยพี่ด้วยติม
โอ้พี่คิวผมโดนตีพี่โอ้พี่ผมโดนตีพี่คิว
โดนตี ช่วยด้วยช่วยด้วย ตัวกัน
ไอพี่ผมโดนตีโอ้ โอ้ นี่ผมแอบก่อนผมแอบ
โอ้โดนตีเฉยอะโอเคนะโอเคนะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้ ผมแอบก่อนแล้วกันนะเหี้ยโอ้ผมโดนตีว่ะพี่ตอนนี้ผมแอบแล้วผมแอบแล้วผมโดนตีไว้พี่โคตรเจ็บเลย เหลือหัวใจเดียว
เมื่อกี้พี่แม่งโดนตีโอ้ยเกือบไปแล้ว
โอ้หมาบ้านกูเห่าเนาะ เฮ้ยพี่ผมโดนตีพี่โอ้เหี้ยโอ้ ผมแอบอยู่พี่ไม่รู้ใครเป็นมองชื่อไม่ทัน
ผมกลายเป็นลิงอยู่พี่
<laughs> กอดต้นไม้เหรอนายชอบกอดต้นไม้เหรอ
เออ
โอ้ย
มันมีที่รับด้วยไหมพี่
จริงเหรอ
เออกระโดดลงไปแล้วนี่แบบ
เออ
เวลีไนท์อ่ะ
เฮ้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
มีคำว่า PL_KUNG ในหนังสือ Detective ด้วยครับ
อ๋อครับผม เป็นสีเขียวครับผมนะ <coughs> ผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะผมไม่เคยเปื้อนเลือดมือไม่เคยเปื้อนเลือดเอ้ย
ใช่
นี่มือไม่เคยเปื้อนเลือด
ใช่มือไม่เคยเปื้อนเลือดครับผม
พี่คิวมาหาผมหน่อยพี่ผมโอ้ผมแตก
โอ้จดละ <laughs> มึงซ้อย <laughs> ฆ่าคนผิดเฉยเลยตะกี้
สามคนอยู่ครับ เป็นคนดีไอติมเป็นคนดีครับเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน
อุ้ย
เสียคะแนนไป20อ่ะคาบ้า40ตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ฆ่าคนมั่วไป2คน <laughs> ฆ่าผู้บริสุทธิ์ไป2คนกูควรเป็น murder มากกว่าเยอะเลย
<laughs>
<laughs>
เป็น innocent ครับ
ทำไมเหรอพี่เอาเฮ้ยพี่เอาคุงฆ่ากูอ่ะทุกคน
เอ้ยโอ้
<laughs> กูฆ่าพี่เอาคุงได้หมดเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนโดนคนอื่นฆ่าเฉยเลย
กูฆ่าตำรวจได้กูพอใจแล้ว <laughs> โอ้สาเสียพันโทเค็นเพื่อซื้อมาฆ่าพี่คิวโดยเฉพาะ
อ๋อดูพูด
อีเซียครับ
<laughs>
ติดชนะครับผมบอกก่อน
อีเซีย
บอกหา
innocent ก็ win นะ
แต่นายก็ตายนะ
เออนะพี่
เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราสนุกกันมามากพอแล้วทุกคนสนุกกันไหมครับผม
เย้สนุกครับผม
ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ PPNam Official ไม่ใช่ Official
ออฟไลน์ออฟไลน์ออฟไลน์
ออฟไลน์ นะครับ แล้วก็ <laughs> ออฟไลน์แล้วก็ช่องผมเนี่ย PL_KUNG นะครับตอนนี้ยังไม่มีคลิปอะไรสักอย่างเลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่า
ครับผม ใช่แล้ว
ผู้ติดตามอาจจะเยอะกว่าน้องเขาก็ได้นะฮะ
เออ
แล้วสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากเลยนะครับผม
เอ
จากลาด้วยการ เรนโบว์นะครับผม โอเค
เอ้ยสวยงาม
สำหรับคลิปนี้เป็นเท่านี้โอเคไหมพี่น้ำ
โอเคครับผมเราเลย17ทีมละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ